นี่นะคะ ท้องฟ้าหน้าบ้านวันนี้สวยมากนะคะ พี่เจี๊ยบเอาโดรนบินถ่ายอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แฮ่ ไอ้แมลงวัน <laughs> นี่นะคะ นี่นะคะ ท้องฟ้าวันนี้นะคะ เนี่ย สวยมาก สวยมาก เป็นของจริงนี่คือเป็นแบบสีม่วง ชมพูม่วงแดงเลยนะคะ นี่นะคะ แต่วันนี้ฟ้าปิด ครึ้มๆหน่อย นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวดูเวอร์ชั่นเต็ม แบบไม่มีอะไรกั้น ที่โดรนถ่าย โอเค นี่นะคะ แสงหมดเร็วมากนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย